ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจหนังสติ๊กนะครับ วันนี้นะครับจะมา พูดคุยนะครับ ถือว่าเป็นการพูดคุยนะไม่ได้เป็นการทำคลิปแนะนำอะไรนะครับ เป็นการพูดคุยเนาะ เพื่อนๆที่เล่นหนังสติ๊กเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเรายิงตั้งนานแล้วก็ยังไม่แม่นสักทีนะ อันดับแรกให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ธรรมชาติสมัยก่อนที่เรายิงหนังสติ๊กเนี่ยเราจะ ยิงโดยใช้ความรู้สึก เป็นหลักนะครับ ทีนี้พอเรายิงโดยใช้ความรู้สึกเนี่ย ถ้ายิงบ่อยๆจนเกิดความคุ้นชินเนี่ยมันก็มีโอกาสแม่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ การจะยิงให้แม่นแล้วก็พัฒนาได้ไวเนี่ยเราจะต้องรู้จัก วิธีการยิงหนังสติ๊กที่มัน มีแนวทางที่ถูกต้องก่อนนะครับ ถ้าเรายิงโดยใช้ความรู้สึกเนี่ย มันอาจจะใช้เวลานานกว่าเราจะมีความแม่นนะ แต่ถ้าเรา รู้วิธีการเล่นที่ถูกต้องมีแนวทางที่ถูกต้อง มันจะทำให้เราพัฒนาได้ไวนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะเคยได้ยินหลายท่านบอกครับว่าถ้าเราอยากยิงแม่นเราก็ ซ้อมเยอะๆสิครับ ไปยิงเยอะๆซ้อมเยอะๆนะ อันนี้ผมก็จะแนะนำว่าการยิงเยอะๆซ้อมเยอะๆถ้าเรา ยิงแบบไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเป้าหมาย ไม่มีจุดหมาย ไม่มีวิธีการยิงที่ถูกต้อง มันก็จะ พัฒนาได้ช้าจริงอยู่ว่ามันก็ทำให้เราแม่นขึ้น เพราะว่าการยิงเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเออทำแบบนี้มันไม่โดนทำแบบนี้มันไม่โดนเราก็จะพยายามปรับเรื่อยๆจนสุดท้ายเราก็จะยิงโดน แต่มันจะใช้เวลานะครับค่อนข้างนานนะฮะ ทีนี้ พอเราเล่นหนังสติ๊กแล้วเราอยากแม่นนะฮะเราก็ ยิงเยอะครับยิงเยอะ พอเรายิงเยอะเราก็จะ ข้อเสียของการยิงเยอะเกินไปอย่างสมมุติว่า บางคนอยากจะเก่งไวๆก็ยิงเยอะจนเกินไปบางวันยิงต่อเนื่อง 2-3 ชั่วโมงอะไรทำนองนี้นะ บางทียิง4ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะฮะ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ การยิงหนังสติ๊กเยอะเยอะจนเกินไปเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีครับ เพราะว่ามันเหมือนว่าเรา หักโหมเกินไปครับ การยิงหนังสติ๊กจริงอยู่ว่ามันไม่ได้ใช้แรง แต่ว่า เราใช้ตาครับ ใช้ตาใช้สมาธิ ค่อนข้างสูงนะ การยิงหนังสติ๊กใช้สมาธินะครับ ไม่ได้ออกแรงเยอะแต่ใช้สมาธิเยอะ ดังนั้นร่างกายเราหรือสมองเราเนี่ยมันจะเกิดความเครียด แล้วก็เกิด อาการเมื่อยล้าโดยที่เราไม่รู้ตัว เพื่อนๆสังเกตไหมครับ บางครั้งพอเรายิงไปสักพักสักพักมันจะเริ่มไม่โดนนะครับ แทนที่มันจะโดนกลับกลายเป็นไม่โดน เพราะว่าตาเรามันจะเริ่ม ล้า เริ่มพร่าเริ่มพร่ามัว เริ่มเหนื่อย สมาธิเริ่มไม่มีเริ่มหงุดหงิด เพราะว่าเรายิงต่อเนื่องนานเกินไป มันก็ไม่เป็นผลดี มันเหมือน อยู่ดีๆ เราไม่เคยออกกำลังกายเลย อย่างสมมุติว่าเราไม่เคย ไปวิ่งเลยเงี้ย อยู่ดีๆ เราไปวิ่ง ไปวิ่งสัก3 กิโลเนี้ย ร่างกายเราก็จะเขาเรียกว่ามันเกิน limit ที่ ร่างกายเราจะรับไหวเพราะว่าเราไม่มีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องดังนั้นการยิงหนังสติ๊กนะครับควรจะเริ่มฝึกให้ถูกวิธี นะครับแล้วก็ ฝึกค่อยๆฝึก ขยับไปทีละนิดนะครับจากน้อยไปหามากนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปฝึก ตุ้มทีเดียวเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าทำให้ร่างกายเรา หักโหมจนเกินไปดังนั้นการฝึกยิงหนังสติ๊กมันก็เหมือนการฝึกกีฬาทั่วไป ควรจะฝึกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ควรจะฝึกจากน้อยๆไปก่อนนะครับอาจจะเริ่มยิงสัก15 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมงนะครับวันต่อไปก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น วันละชั่วโมงวันละ2 ชั่วโมงวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงอย่างนี้ก็ได้นะครับหนังสติ๊กสำคัญมากนะครับก็คือง่ามนะ หลายคนอาจจะบอกมองว่าง่ามไม่สำคัญนะ จริงๆไม่ว่าจะเป็นคนง่ามยางนะครับแผ่นรังกระสุนเนี่ย สำคัญหมดครับเนาะ เพราะว่าง่ามเนี่ยมันบางที ง่ามเนี่ยสำคัญยังไงนะง่ามสำคัญเพราะว่าถ้าเราใช้ง่ามที่เราเล่นแล้วมันถนัดเนี่ย มันจะส่งเสริมให้เรายิงได้ง่ายขึ้นนะครับแม่นขึ้นนะ สังเกตไหมครับเหมือนผมพยายามจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็น นะครับเพื่อจะได้มองภาพออกเหมือน ถ้าคนเคยเล่นบอลเตะบอลเนี่ยนะครับ ง่ามก็เหมือนรองเท้าสตั๊ด ถ้าเราใช้ง่ามไม่ดีคุณภาพต่ำนะครับ เหมือนเราไปซื้อรองเท้าสตั๊ดแบบของก๊อปปี้อะครับมันก็เล่นแป๊บเดียวมันก็พัง แล้วก็ใส่ไม่ดีด้วยนะ ถ้าเราไปใช้ง่ามที่ดีมันก็เหมือนเราซื้อรองเท้าสตั๊ดยี่ห้อดังอย่างเช่น Adidas Nike Puma ของคุณภาพดีพวกเนี้ย มันก็จะทำให้คุณภาพของ การเล่นของเรามันดีขึ้นมันก็เหมือนง่ามเนี่ยแหละครับนะจริงๆง่ามเนี่ยมันมีหลายแบบหลายรูปแบบนะ ง่ามบางทีเราใช้ง่ามนี้ถนัดแต่คนอื่นอาจจะไม่ถนัดหรือบางทีง่ามที่คนอื่นถนัดเราก็อาจจะไม่ถนัดดังนั้นง่ามเนี่ยเราต้องเล่นเองเลือกเองครับเพราะว่าอย่างบางคนบอกว่าพี่แนะนำง่ามหน่อยนะครับแนะนำง่ามหน่อยอันที่มันดีๆหน่อย ดังนั้นง่ามเนี่ยผมจะบอกไม่ได้หรอกครับว่าอันไหนดีไม่ดีมันอยู่ที่เราเล่นแล้วมันเข้ามือไหมเล่นดีไหมนะครับง่ามนี้แรกๆผมก็เห็น เขาขายนานแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะดูรูป ร่างหน้าตาก็ไม่น่ายิงดีนะ แต่พอเอามาใช้แล้วมันก็โอเคนะครับใช้ได้จับถนัดมือดี ยิงง่ายนะครับง่ามนี่ส่วนสำคัญนะ ส่งเสริมให้การยิงนั้นง่ายขึ้นนะครับเรื่องของที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของยางนะ ยางนี่สำคัญมากนะครับแม่นไม่แม่นนี่อยู่ที่ยางซะส่วนมากเลยนะเพราะว่าการยิงเป้ากับการยิงล่าเนี่ยใช้ยางคนละแบบนะครับ การยิงเป้าเราใช้ยางอ่อนเพื่อให้คุมมือได้ง่ายส่วน การยิงล่าเราใช้ยางที่มันตึงเพื่อจะให้โดนแล้วมันอยู่นะครับดังนั้นการตัดยางระหว่างยิงเป้ากับใช้ล่าเนี่ยจะใช้แรงตึงต่างกันนะครับ ยางสำคัญนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ทำไมเราเล็งตรงแล้วมันไม่โดนก็หลักๆมันอยู่ที่มือนะครับอยู่ที่ความนิ่งของเรานี่แหละว่าเราจะสามารถ คุมความนิ่งได้ขนาดไหนนะครับการยิงหนังสติ๊กคนที่เขา แม่นนะครับเขาหลักๆเลยก็คือเขาสามารถควบคุมจิตใจเรื่องของควบคุมอารมณ์เรื่องของคุมมือให้นิ่งได้นะครับแม่นไม่แม่นหลักๆแล้วมันอยู่ที่ การคุมมือเนี่ยแหละฮะนะถ้าเราคุมมือได้แม่นได้นิ่งนะครับก็จะทำให้ผลการยิงดีขึ้นนะครับดีนะ ก็โอเคนะเดี๋ยวผมจะลองยิงนะครับ <coughs> ผมจะใช้ลูกกระสุน บีบีกัน6 มิลเหมือนเดิมนะครับยิงระยะใกล้นะครับแค่5 เมตรนะ ใช้เป้า3 เซนนะครับเพราะว่า ยิงไกลกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะว่ายิงในห้องมันใกล้แล้วก็ใช้ลูกบีบีกันมันปลอดภัยครับ ถึงแม้ว่าบางจังหวะมันพลาดไปโดนของสิ่งของโดนกระเบื้องกระจกเนี่ยมันจะไม่ได้รับความเสียหาย ปลอดภัยนะครับสนุกปลอดภัยแล้วก็ สามารถยิงเล่นในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีนะครับ ลองดูครับ ยิงมาแล้วนะ ประมาณ 20 ลูกก็มีทั้งโดนทั้งไม่โดนนะครับ ถ้า ช่วงไหนที่เราเพลียๆเหนื่อยๆเนี่ยครับการยิงสติ๊กแล้วมันจะไม่ค่อยโดน เพราะว่า ตาเรามันล้านะครับ ถ้าเรายิงต่อเนื่องเยอะๆเนี่ยนะครับ ตาเราเนี่ยจะล้าแล้วก็สมองเรามันจะเบลอนะเพราะว่ามันใช้เรื่องของสมาธิเรื่องของตาเรื่องของ ระบบประสาทนะอาจจะไม่ได้ใช้แรงแต่มันจะเหนื่อยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ดังนั้นบางวันก็อาจจะทำได้ดี บางวันก็อาจจะทำไม่ดีทำได้ไม่ดี บางทีเราเลิกงานเหนื่อยๆมาเรามายิงอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่โดนไม่ได้ดังใจ แล้วก็ทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราพลาดได้ง่ายนะครับ ดังนั้นการจะยิงหนังสติ๊กเราต้อง ถ้าจะซ้อมจริงๆ เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ร่างกายต้องสดชื่นนะครับ มันถึงจะให้ผลการซ้อมที่ดี การยิงที่ดีนะครับมันก็เหมือนเล่นกีฬาทั่วไปแหละครับ ถ้าเราเพลียถ้าเราเหนื่อยๆมันก็อาจจะเล่นได้ฟอร์ม ที่ไม่ดีไม่เต็มที่ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ การยิงหนังสติ๊กมันมีทั้งโดนทั้งไม่โดนนะครับ เนาะ เพื่อนๆก็ลองไปดูคลิปผมนะครับ ให้ดูให้เข้าใจนะครับ แล้วก็พยายามฝึกตาม step นั้นนะครับ แล้วก็ ให้ยิงระยะใกล้สัก 5 เมตรก่อน ใช้เป้าสักประมาณเท่ากำมือนะครับ เป้า8 เซนประมาณนี้นะ ยิงให้โดนก่อนนะครับ พอยิงโดนปุ๊บเราก็ลดเป้าขนาด ลงมาเป็น 6 เซนเป็น 4 เซน เป็น 3 เซนเป็น 2 เซนก็แล้วแต่ความชำนาญละ พอ 5 เมตรเริ่มชำนาญเริ่มโดนแล้วเราก็ขยับไปที่6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตร 10 เมตร ขยับไปเรื่อยนะครับ โอเค เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆแม่นๆไวๆนะสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับท่านที่ชำนาญแล้วก็ ข้ามไปครับไม่มีประโยชน์แล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวกันนะเจอกันอีกครับ สวัสดีครับ